สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทุกร้านที่นี่ก็จะมีต้นไม้และดอกไม้ขายอยู่หน้าร้านนะคะ เข้ามาโซนแรกเราก็จะ เห็นเป็นของสินค้าลดราคานะคะ ด้านนี้เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะ พร้อมทาน มีทั้งข้าวผัด มีสปาเกตตี้ มีไส้กรอกแฮมเบอร์เกอร์ มีพิซซ่าต่างๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโซนผักที่หั่นพร้อมใช้งานนะคะ แช่เย็นไว้ โซนนี้จะเป็นในส่วนของผักสดนะคะ มีหลายอย่างมากเลยค่ะ พริก แตงกวา มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่คล้ายๆที่บ้านเรานะคะ มะเขือเทศ บวบ แล้วก็พวกแครอทผักต่างๆนะคะ ที่นี่เขามีแบบเป็นต้นปลูกอยู่ในกระถางขายด้วยนะคะ มันฝรั่งค่ะ เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีหอมแดง มีกระเทียมขายด้วยนะคะ นี่หอมแดงค่ะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็เป็นผลไม้สดนะคะ แล้วก็จะมีพวกขนมเค้กต่างๆนะคะ ขนมปัง ขนมหวานต่างๆนะคะ ก็จะอยู่โซนนี้ น่าทานมากเลยค่ะ ขนมแต่ละอย่าง ต่อไปก็เป็นโซนของเนื้อสัตว์นะคะ นี่เป็นเนื้อไก่ค่ะ มีทุกแบบของไก่นะคะ ไก่สด ไก่หมัก แล้วก็โซนนี้เป็นอาหารเจนะคะ มังสวิรัติ เนื้อวัวค่ะ มีหลายแบบหลายชนิดนะคะ สำหรับเนื้อวัว ทุกผลิตภัณฑ์ที่ทำจากวัวนะคะ จะอยู่ฝั่งโซนนี้ ส่วนหมูก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหมู แล้วก็เนื้อหมู ติดกันก็จะเป็นเนื้อปลานะคะ มีแซลมอน มีปลาย่าง มีอันนี้เป็นปลา
ฮาริงนะคะ เป็นปลาที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ตอนแรกก็กลัวนะคะ ลักษณะมันคล้ายๆกับงูอะค่ะ เพราะว่าเขาเลาะมาเฉพาะตัวที่เป็นเนื้อ แล้วก็ขดอยู่ในขวดนะคะ มีทั้งดองเกลือ ดองน้ำส้มนะคะ น่าจะคล้ายๆกับ ปลาส้มหรือปลาเค็มบ้านเรานะคะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยมาซื้อไปลองชิมอีกทีนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เลาะมาแต่เนื้อแล้วก็ขดอยู่ในขวด ด้านนี้ก็จะเป็นชีสนะคะ ชีสหลายชนิดมากเลยค่ะ เยอะแยะไปหมดเลย ถัดไปก็จะเป็นกลุ่มพวกสลัด สลัดผัก สลัดไข่ สลัดชนิดต่างๆ ดูแล้วสลัดของเขามีหลายชนิด มีเยอะมากเลยค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นชีสเหมือนกันนะคะ แล้วก็พวกแฮมเบคอนต่างๆที่ไว้ทานกับแซนด์วิชขนมปังค่ะ มีเนื้อสดอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เคยลองเนื้อสดครั้งหนึ่งแล้ว มันก็อร่อยดีนะคะ แต่ว่ามันก็คือของสดเนาะ มันยังไม่สุก มันก็ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ ด้านนี้ก็จะเป็นนม แล้วก็พวกโยเกิร์ตต่างๆนะคะ โดยรวมก็เหมือนกับซุปเปอร์มาร์เก็ตตามที่บ้านเรานั่นนะคะ มีของกินของใช้ต่างๆขาย โซนถัดมาก็เป็นพวกไข่ แป้ง วัตถุดิบที่ใช้ทำขนม พวกแพนเค้กสำเร็จรูปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพวกของดอง พริกดอง แตงกวาดอง ไส้กรอกก็จะอยู่ในโซนแถวนี้ทั้งหมด แตงกวาดองของเขาอร่อยมากเลยนะคะ โซนซีเรียลนะคะ มีพวกคอนเฟลก พวก ข้าวโอ๊ตต่างๆ ท็อปปิ้งโรยหน้าขนม แล้วก็ในส่วนของพวกครีมต่างๆนะคะ น้ำผึ้ง แยมก็จะอยู่ทางนี้นะคะ
นี่ค่ะ มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของไทยขายด้วยนะคะ ยี่ห้อยำยำค่ะ มีรสไก่ รสเป็ด รสต้มยำกุ้ง ถ้าวันไหนเบื่อข้าวค่อยมาซื้อยำยำเอาไว้ไปทานแล้วกันค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องปรุง seasoning ต่างๆ เครื่องเทศต่างๆ นี่ค่ะ น้ำมัน ซอส ชีส แล้วก็มีพวกเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นบะหมี่นะคะ พนักงานก็จะกำลังจัดเรียงของอยู่ก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเท่าไหร่นะคะ เกรงใจเขา นี่ค่ะนางเอกของไทยแลนด์ อายิโนโมโตะค่ะ ที่นี่มีอายิโนโมโตะด้วย แต่จะไม่ได้ใช้นะคะ ปกติทำกับข้าวจะไม่ใช้ผงชูรสอยู่แล้ว แล้วก็จะมี อันนี้เป็นแบรนด์ไทยนะคะ ผลิตที่ไทยแต่ขายที่นี่นะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสำหรับทำอาหารญี่ปุ่นนะคะ ไว้วันไหนอยากกินซูชิค่อยมาซื้อไปทำนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกขนมต่างๆ แล้วก็มีโซนกาแฟ น้ำตาล ชานะคะ ก็จะอยู่โซนทางนี้ นี่ค่ะขนม นี่ค่ะ ชา แล้วก็กาแฟ ส่วนเดินผ่านมาแล้วเมื่อกี้ก็จะเป็นพวกน้ำตาล แล้วก็สารให้ความหวานต่างๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นขนมขบเคี้ยวของทานเล่นนะคะ ยี่ห้อที่เหมือนในไทยก็จะเป็นเลนะคะ ส่วนยี่ห้อที่เหลือก็จะเป็นยี่ห้อแบรนด์ของที่ประเทศนี้นะคะ ก็เพิ่งมาเคยเห็นที่นี่เหมือนกันค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นพวกลูกอมลูกกวาดขนม ทานเล่น แล้วก็มีน้ำเครื่องดื่มนะคะ ก็จะอยู่ในโซนนี้ มีโค้ก มีเป๊ปซี่ แต่ราคาก็จะสูงกว่าบ้านเรา ของใช้ในบ้านนะคะ อาหารแมว อาหารน้องแมว น้องหมา อาหารนก ก็จะมีขายที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ โซนแช่แข็งนะคะ นี่เป็นพิซซ่า แล้วก็เป็นผักแช่แข็ง กุ้ง ปลาต่างๆ แช่แข็งจะอยู่โซนนี้นะคะ วันนี้จะมาซื้อกุ้งไปทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวซื้อกุ้งเสร็จก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ดุยดุย